Hi, อาจารย์นิสัย here. Let's study English together. Today the topic is sentences. Four types of sentences in the English language. มีสี่ชนิดนะครับ ประโยคในภาษาอังกฤษมีสี่ชนิด Number one, affirmative เราเรียกว่าประโยคบอกเล่า ตัวอย่างเช่น I like cats. Affirmative นะครับ แบบที่สองนะครับ เรียกว่า negative เนี่ย negative sentence ก็คือประโยคปฏิเสธนั่นเอง สังเกตง่ายๆ มีคำว่า not เช่น I don't ก็คือ I do not I do not like cats หรือย่อว่า I don't like cats เรียกว่า negative sentence แบบที่สามนะครับ เรียกว่า interrogative sentence ก็คือประโยคคำถามนั่นเอง uh, the, the interrogative question. Example, do you like cats? อ่าเราเรียกว่า interrogative แบบที่สี่นะครับนักเรียนไทยไม่ค่อยรู้จักนะครับ เรียกว่า imperative imperative sentence ก็คือประโยคคำสั่งนั่นเอง A sentence begins with a verb ตัวอย่างเช่นนะครับ ขึ้นต้นด้วยขึ้นต้นด้วยกริยานะครับ ขึ้นต้นด้วยกริยานะครับ ประโยคที่เป็น imperative เช่น sit down, stand up, do your homework, run, jump, come here, open your book อะไรพวกนี้นะครับ เราเรียกว่า imperative อ้าวคราวนี้มาดูไวรัลที่กำลังฮิตกันมากเลยในวง TikTok ในวง YouTube Facebook นะครับ ก็คือการที่ประธานรัฐสภาสั่งให้สสท่านหนึ่ง นั่งลงนั่นเองกำลังเป็นข่าวใหญ่ ท่านประธานรัฐสภาใช้ประโยคที่เราเรียกว่า imperative กับ interrogative อ่ามาดูกันนะครับ อันนี้ถอดเทปนะครับมาจากทีวีนะครับ นั่งลงครับ อันนี้สุภาพนะครับ นั่งลงครับ Sit down, please. เห็นไหมครับ ขึ้นต้นด้วยกริยา sit down, please. ไม่เดี๋ยวครับ นั่งลง นี่เริ่มดุแล้วนะครับ ภาษาอังกฤษว่า not a moment, sit down. น่าเริ่มดุแล้วนะครับ คราวนี้เป็นคำถามนะครับ เราเรียกว่า interrogative จะนั่งลงไหม Are you gonna sit down? จะนั่งลงไหม Are you gonna sit down? มาเริ่มดุแล้วนะครับ Are you gonna sit down? จะนั่งลงไหมนั่นเอง อ้าว ทีนี้ไม่เดี๋ยวแล้วครับ นั่งลง อันนี้เราจะเห็นว่าโมโหนิดๆแล้วก็ดุนิดๆนะครับ ไม่เดี๋ยวแล้วครับ นั่งลง Not a moment, sit down.
คำสั่งของประธานถือว่าเด็ดขาดครับคำว่าคำสั่งของประธานภาษาอังกฤษว่า the House Speaker's order is ultimate คำว่า ultimate เนี่ยแปลว่า final ก็เหมือนกับเด็ดขาดนะ is ultimate การใช้ให้ถอนนะครับ การให้ถอนให้นั่งเด็ดขาด นั่นก็คือ uh, to take back คำว่าถอนเนี่ย take back หรือ withdraw to take back or to sit down is ultimate คำว่า ultimate นี่คือเด็ดขาดนะครับ สูงสุดแล้วนะครับ โอเค คุณถอนก่อนก็ไม่ต้องนั่งเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า you take back first you don't need to sit down แต่ถ้าคุณไม่ถอน ผมจะให้นั่ง ภาษาอังกฤษว่างี้ครับ but if you don't take back I will make you sit down อ่าโอเคนะครับ เป็นไงครับ ไม่ยากนะครับอ้าวทบทวนนะครับคำว่า take back แปลว่าถอนคำพูดนะครับ take back หรือ withdraw นะครับ ultimate แปลว่าสูงสุดหรือ final หมายความว่าเด็ดขาดนั่นเอง โอเคอ่าประโยคที่เป็น imperative นะครับ ขึ้นต้นด้วยกริยาเสมอนะครับ sit down สังเกตดูประโยคนี้ท่านรัฐท่านประธานรัฐสภานะครับใช้ sit down sit down อ่าแต่ถ้ามีคำว่า please ก็สุภาพนิดนึงประโยคแรก sit down please ตอนหลังท่านชักจะมีอารมณ์นิดๆก็เป็นไม่มีคำว่า please sit down sit down โอเค See you again from อาจารย์นิสัย here. Bye bye. Thank you for watching. See you again next time.